วันนี้วันวาเลนไทน์แน่นอนเลยครับ
ค่ะ
นอกจากดอกกุหลาบแดง ดอกกุหลาบขาวแล้วที่ต้องบอกว่าทุกคนซื้อกันไปเป็นของฝากเป็นของขวัญกันเนี่ย อีกดอกกุหลาบหนึ่งที่ตอนนี้ต้องเป็นที่บอกว่าเป็นที่นิยมมากๆเลยก็คือ ดอกกุหลาบจากเงินสดครับ
โอ้โฮ
แอบเหมือนเหมือนอะไรรู้ไหมฮะ
ยังไงคะ
ค่ะ
เออเหมือนงานรับปริญญานิดๆเหมือนกันเนาะ
คุณมันยังไม่เห็นเป็นดอกกุหลาบเลยอะ <chuckles> ยังเป็นใบๆอยู่เลย
อาจจะมีเป็นบางอันอาจจะมีเป็นบางอันแต่อันนั้นเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยจะได้ไม่ต้องแกะไม่ต้องเสียรูปทรงหรือเปล่าอะไรแบบนี้
อ๋อ อา ค่ะ
คุณผู้ชมอันนี้เราพาไปชมบรรยากาศที่ร้านดอกไม้ฉันหนิงกันก่อนเลยเขตเทศบาลนครขอนแก่นครับนำช่อดอกกุหลาบที่ทำจากธนบัตรไม่ว่าจะเป็นฉบับละ ยี่สิบถึงหนึ่งพัน บาทโชว์ให้ลูกค้าได้ดูได้เลือกซื้อกันเลยแล้วก็ยังมีช่อดอกไม้ชนิดอื่นให้เลือกด้วยนะครับซึ่งราคาดอกกุหลาบปีนี้ไม่แพงเท่าปีที่แล้วนะครับเริ่มต้นดอกละสิบบาทเท่านั้นเองเจ้าของร้านก็มีการเปิดเผยนะครับว่าปีนี้นอกจากดอกกุหลาบสีแดงที่ยังคงเป็นที่นิยมดอกคาร์เนชั่นหรือว่าดอกทานตะวันก็นิยมเช่นกันแต่ที่นิยมที่สุดเลยตอนนี้ที่เราเห็นกันไปช่อดอกกุหลาบที่ทำจากเงินสดครับได้รับความสนใจมากๆเลยร้านจัดดอกเนี่ยก็จัดตามงบประมาณได้โดยออเดอร์สูงสุดเป็นดอกกุหลาบเงินสดมูลค่า สามหมื่น บาทครับคือช่อเดียวเนี่ย
อื้อฮือ
สามหมื่น เลยลูกค้าก็นัดรับกันในวันที่สิบสี่ก็คือวันนี้นี่แหละครับ
ก็คือ สิบสอง สิบสาม ตอนนี้เราเริ่มขายแล้ว จะพีคสุดๆคือวันที่ สิบสี่ ค่ะ ถ้าเป็นเด็กนักเรียนนะคะจะเป็นช่อเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่วัยทำงาน ออเดอร์เริ่มต้นที่ สามร้อย จนถึง ห้าพัน บาทค่ะ
มีช่อที่เป็นเป็นเงินด้วยได้รับความนิยมไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะบางคนบอกว่าอ่าถ้าเป็นดอกไม้มันจะเหี่ยวใช่ไหมคะ ก็ให้เป็นเงิน อย่างเมื่อกี้ลูกค้าน่ะ ช่อเมื่อกี้ก็ ก็ สองพัน ค่ะ
เออยิ้มชื่นบานเลยนะคุณผู้ชมอ้าวเดี๋ยวพาไปที่จังหวัดสงขลากันบ้างครับผมที่ตำบลสำนักขามอำเภอสะเดามีออเดอร์เข้ามาเยอะมากเหมือนกันครับโดยเฉพาะช่อดอกไม้เงินสดที่กำลังได้รับความนิยมกันพนักงานก็บอกว่าที่ร้านเนี่ยต้องเร่งจัดทำช่อดอกไม้เงินสดที่ลูกค้าสั่งครับเพื่อที่จะได้จัดส่งให้ทันวันวาเลนไทน์ซึ่งก็คือวันนี้แล้วทางด้านเจ๊เมย์ครับเจ้าของร้านก็มีการเปิดเผยว่าปีนี้คึกคักแล้วก็มีการสั่งจองทั้งช่อดอกไม้เงินสดแล้วก็ช่อดอกไม้ที่ทำจากธนบัตรสั่งกันเข้ามาเยอะมากต่อเนื่องเลยโดยเฉพาะลูกค้าชาวมาเลเซียครับ
ค่ะ ค่ะ
สั่งออเดอร์เข้ามามอบให้ใครรู้ไหม
ยังไงคะ
ให้สาวไทยครับคุณผู้ชมโอ้โห
อุ๊ย ตายแล้ว ทำดีทำถูกค่ะ
รักข้ามชาติกันเลยนะเนี่ย
<chuckles> ค่ะ
สาเหตุที่ช่อดอกไม้เงินสดได้รับความนิยมแน่นอนเลยครับเพราะว่าสามารถเก็บไว้ได้นานและก็ยังนำไปจับจ่ายใช้สอยได้ด้วยครับ
ราคาในการทำยังไงฮะ
ก็แล้วแต่แบบยากง่ายอะไรแบบนี้ค่ะ อย่างช่อเนี้ย ค่าทำแล้วก็ค่าช็อกโกแลตอะไรเบ็ดเสร็จอ่ะพันห้าเฉพาะค่าทำค่าทำช่อค่ะ ค่าเฉพาะค่าแรงรวมช็อกโกแลตด้วยนะ แล้วก็เงินก็จะแล้วแต่ลูกค้าลูกค้าช่อนี้ใส่เงินแบงค์ห้าสิบสองพันอย่างช่อนี้ค่าทำเจ็ดร้อยค่ะ เป็นเงินสองพันเงินสองพันค่าทำเจ็ดร้อยรวมก็สองพันเจ็ดค่ะ
เออ อันนี้เรียกว่ารักตามกำลังนะคุณผู้ชม อย่าผลีผามอะไรมาก แล้วสุดท้ายก็เป็นเรื่องของงานฝีมือด้วย
เออ มันมีหลายเลเวล
ค่ะ
ดอก ดอกแดง ดอกฟ้า ดอกม่วง
อ่า
ดอกเทา อะไรแบบนี้ <chuckles>
เอาใครรักมากก็ไปดอกเทาเลยคุณผู้ชมใส่กันไปเยอะๆ
ค่ะ
ใครสนใจครับผมนี่สามารถติดต่อที่เจ๊เมย์ได้เลยเบอร์เบอร์โทรศัพท์ก็เนี่ยตามที่เราขึ้นอยู่ด้านล่างนี่ครับผม ซื้อไปเสร็จก็มอบเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์นะคุณผู้ชม ก็ถือเป็นอีกหนึ่งวันวันดีๆครับ
ค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ที่ปากคลองตลาดเนี่ยคึกคักเลยนะคะ ความจริงคึกคักมาตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์แล้วนะคะ ส่วนมากคนรุ่นใหม่วัยรุ่น Gen Z เนี่ยเขาไปปากคลองตลาดกันเยอะนะ
อืม อืม
นะคะ ส่วนมากก็จะไปซื้อเป็นแบบว่าที่ใหญ่ๆอ่ะโดยที่ร้านยังไม่ได้จัดช่อราคาก็จะเบาหน่อย
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมาจัดช่อกันเองนะคุณผู้ชม ก็ฮิตนะคะ ปีนี้ไม่ว่าจะเป็นกุหลาบธนบัตรนะ กุหลาบแห้ง
อืม
หรือว่ากุหลาบประดิษฐ์นะคะแล้วก็ทางมหาวิทยาลัยหอการค้าเนี่ยเขาคาดว่าวาเลนไทน์ปีนี้เงินน่าจะสะพัดสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปีนะคะ
ค่ะ เนี่ยคุณเป็นหนุ่มคนเดียวแต่ว่าคุณไม่มีดอกไม้มาให้เจเจสองสาวที่นั่งข้างๆเนี่ยทำผิดมากเลย
อุ๊ย
ค่ะ
เบอร์เมื่อกี้จดไว้ไหมคะ สั่งยังทันนะคะ ดอกไม้ช่อธนบัตรเนี่ยเจเจชอบ
แล้วพูดไปว่ารักมากให้มากด้วยอันนี้
เออ
อ่า
คุณน่ะไม่ใช่นักวางแผน เพราะถ้าวันนี้คุณมีดอกไม้นะ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเป็นตรุษจีนคุณจะได้อั่งเปาเห็นไหมพลาดแล้ว <laughs>
อุ๊ย ผมรอไปอั่งเปาทีเดียวเลยได้ไหมฮะสีแดงเหมือนกัน
เออนะคะ อย่าไปแซวเขาน้องภูมิเขาเตรียมมาให้สาวของเขาแล้วเออ
เออ ค่ะ อ๋อ โอเคค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ